ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง วีออส มือสองถูกนะครับ วันนี้นะครับผมกลับมาพบกับผมเช่นเคยกับเซลธนะนะ วันนี้นะครับเซลธนะมีรถ วีออส โฉม Minor Change มานำเสนอนะครับ เป็นตัวท็อปกันเลยนะครับ วันนี้เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี นะครับ ปี สองพันสิบสาม เดี๋ยวไปเริ่มดูกันที่ใบสคบกันเลยนะครับ อ่า เป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี Minor Change นะครับ ปี สองพันสิบสาม วิ่งมาแล้ว หนึ่งแสนสี่หมื่น กว่าโลนะครับ ราคาน้องนะครับ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ บอกเลยว่าเป็นตัวท็อปราคาเบาๆนะครับ ส่งเพียงเดือนละ หกพัน นิดๆนะครับ หกพัน ต้นๆเอง คันนี้บอกเลยว่าราคานี้ผ่อนแบบนี้ได้รถขนาดกลางนะครับ เป็นรถเก๋งไซส์ขนาดกลางครับเลยขนาดเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเร่งอัตราต้นหรือว่าปลายเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะดีและขับไกลๆเนี่ยนุ่มนะครับ Toyota วีออส เป็นรถที่สมรรถนะดีค่อนข้างดีเลยนะครับ ในขนาดรถกลางและราคาเบาๆแบบนี้นะครับ ราคาเขานะครับถูกกว่าอันติสเยอะนะครับ แต่สมรรถนะเขาเนี่ยเท่าอันติสเลยนะครับ เป็นรถที่คู่ควรแก่การใช้งานนะครับ และคันนี้ได้เป็นตัวท็อปมานะครับ บอกเลยว่าซื้อรถกระทางเพชรยนต์สบายใจแน่นอน เพราะว่าไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเกียร์ใหม่มาอย่างแน่นอนนะครับ บอกเลยว่าเรามีแถมประกันฉุกเฉินให้ฟรีหนึ่งปีไปเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าวันนี้รถคันนี้สภาพจะสวยแค่ไหนไปชมกันครับเดี๋ยวเรามาดูโฉมน้องกันที่ด้านหน้ากันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมด้านหน้าของเขานะครับ มาเริ่มกันที่กระจังกันเลยก็ได้ครับผมกระจังหน้าของเขานะครับ เป็นโฉม minor change แล้วนะยาวแบบนี้ด้านบนนะครับ จะเป็นสองขีดขีดบน จะยาวไปถึงไฟเลี้ยวทั้งสองฝั่งและขีดล่าง จะไม่ชนกับตาสัญลักษณ์โตโยต้านะครับ จะเป็นชุบโครเมียมเงาๆสวยๆแบบนี้มาเลย และที่สำคัญนะครับ คันนี้ได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ เพราะว่าเป็นตัว หนึ่งจุดห้า จี Minor Change แล้วคือก็คือตัวท็อปนั่นเองจะได้เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ <laughs> ขออภัยครับโปรเจคเตอร์ดวงโตๆแบบนี้เลย มีไฟเลี้ยวมาให้ข้างหน้ารถแบบนี้เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยจบครบนะครับ คันนี้ด้านหน้าเข้มๆหล่อๆกันมากเลย ทะเบียน สองกไก่จจุฬานะครับ อ่า ห้าสามศูนย์หก สวยๆเลยนะครับ ทะเบียนก็ค่อนข้างสวยนะเท่าที่ผมลองบวกลบดู บอกเลยว่าสภาพด้านหน้าก็ได้เขาเรียกสปอยเลอร์แต่งมาแล้วทั้งคันนะครับ แบบนี้เลยคันนี้เป็นตัว G ของแต่งโรงงานด้านหน้านะครับ เห็นไหมครับ สวยๆแบบนี้เลย ได้เป็นตัวแต่งด้านหน้าแล้วก็ด้านข้างแบบนี้ครับ ท่านผู้ชมได้มาทั้งคันเลยนะ แล้วก็ดูสีรอบคันนะครับ บอกเลยว่าเงาเงาคันนี้ได้เงาเงากันไปเลย สมรรถนะรถก็ไม่ต้องเป็นห่วงบอกเลยว่ารถวิ่งมาสิบปี แต่ว่าวิ่งไป หนึ่งแสนกว่าโลเนี่ยตกปีละไม่เท่าไหร่เองนะครับท่านผู้ชมบอกเลยว่าน้อยมากคุ้มจริงๆ กระจกพับข้างไฟฟ้านะครับ มีไฟเลี้ยวมาให้สีเดียวกับตัวรถเลยนะท่านผู้ชม เราเลยสภาพเขาเนี่ยยังใหม่ๆอยู่เลยนะ ไม่เก่าเลย บอกเลยว่าโอเคสำหรับกระจกพับข้างเนี่ยไฟแท้นะครับ ไม่ได้มีแตกหรือว่าเปลี่ยนมาอย่างแน่นอน ได้คิ้วกันสาดของ โตโยต้า แท้กันเลยนะครับท่านผู้ชม แบบนี้ทั้งสี่ด้านกระจก แท้ทุกบานเห็นไหมครับ แบบนี้เลยแท้ทุกบานอ่าสภาพมือจับนะครับ บอกเลยว่าเราเก็บงานมาให้แล้ว คือเก็บเศษหินเศษรอยขนแมวมาให้แล้วเนาะท่านผู้ชม สภาพเนี่ยบอกเลยว่าเอี่ยมเอี่ยมไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะครับสำหรับประตูไอ้ที่จับประตูนะครับ แบบนี้เลย หรือว่าอยากให้หล่อขึ้นก็ไปซื้อชุดแต่งของ Toyota วีออส นะใส่ให้ทั้งที่รองและก็ที่จับนะครับ เป็นชุบโครเมียมก็จะหล่อขึ้นแน่นอนนะคันนี้กับฝาปิดฝาน้ำมันเป็นชุบโครเมียมได้อ่ามาดูกันต่อที่ส่วนท้ายนะท่านผู้ชม ส่วนท้ายของเขาเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากเงาเงาได้ไฟสะท้อนแสงมาแล้วแถบที่ตูดด้านล่างนะครับ เห็นไหมครับตรงนี้นะท่านผู้ชม บอกเลยว่าสวยๆขับขี่ตอนกลางคืนไม่ต้องกลัวโดนชนท้ายนะเห็นชัดเจนอ่ามาดูกันต่อที่ไฟเบรกด้านท้ายนะครับ ได้เป็นหลอดไฟฮาโลเจนแบบนี้นะท่านผู้ชมเป็นไฟแบบ multi-reflector มาแล้วก็เป็นหลอดฮาโลเจนทั้งไฟเบรกไฟถอยหลังกันเลยนะครับท่านผู้ชมสวยๆติดชัดเจนแน่นอนนะ แบบนี้เลยสัญลักษณ์ วีออส อยู่ครบๆได้เซ็นเซอร์ ไฟท้ายมาแล้วสองตัวนะครับ ขับขี่ปลอดภัยแน่นอนนะ คันนี้เหลือติดกล้องถอยหลังมาให้ มาจากคลิปนี้นะโทรมาหาผมเลยเซลธนะครับ ผมสนใจทะเบียน ห้าสามศูนย์หก ขอติดกล้องหน้าหลังให้ผมด้วยได้ไหมได้เลยนะครับท่านผู้ชมมาจากคลิปนี้ ผมติดกล้องถอยหลังให้เลยเป็นกล้องหน้าหลังมีจอ Android ให้พร้อมนะคันนี้เดี๋ยวจัดให้เลยมันจะได้หล่อๆกันไปเลยนะ รับสาวสบายๆเลยคันนี้ผู้หญิงก็สวยๆไฮโซกันแน่นอนนะครับขับแล้วก็มีระดับแน่นอนสำหรับ Toyota Vios คันนี้อ่ะโมกันไปเยอะนะครับ เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านท้ายนะท่านผู้ชมอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตนิดนึงว่าเปิดประตูให้น้องก่อนนะท่านผู้ชมเปิดประตูท้ายให้น้องก่อนอ่ะแบบนี้เลยขออนุญาตนิดนึงนะด้านท้ายนะครับอ่าเปิดมานะครับโอ้คันนี้นะครับท่านผู้ชมงานดีมากๆเลยนะครับ ได้ถาดรองของ Toyota นะ บอกเลยว่าบ่งบอกถึงว่าเจ้าของเก่าแกรักรถมากนะ ดูดิสมรรถนะผ้ากำมะหยี่ของผนังเขาเนี่ยเอี่ยมเอี่ยมทุกจุดเลยท่านผู้ชม บอกเลยเอี่ยมมาก แล้วก็ถาดรองแกก็ยังเอี่ยมแบบนี้เลย เดี๋ยวมาแอบดูกันนะ ว่าคันนี้อะไรอุปกรณ์เป็นไง โอ้โห ได้แม่แรงยางอะไหล่ครบพร้อมนะครับ ยางอะไหล่น่าจะลงพื้นมาแล้วนิดนึงนะ แต่ว่าไม่ได้มีปัญหาหรือใช้งานหนักนะยางอะไหล่บอกว่าเลยสภาพโอเค เยี่ยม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 กันเลย มาดูหัวเม็ดน็อตฝากระโปรงท้ายนะท่านผู้ชมไม่มีรอยขันเลยแม้แต่นิดเดียว แบบนี้เลยบอกเลยโอเคอ่ะซีลข้างก็โอเค กดเข้าจึกๆอันนี้นะ แบบนี้เลยกำมะหยี่รองตรงนี้ก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม บอกเลยว่าไม่มีแน่นอน อ่าเห็นไหมครับ ตรงนี้ไม่มีนะท่านผู้ชมผมเป็นน็อตด้านซ้ายไม่มี เม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยมนๆคมๆทุกจุดแน่นอน เพราะว่าเรารับประกันว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมาอย่างแน่นอน และชนท้ายคันนี้ไม่มีแน่นอน รับประกันเลยซื้อรถกระทางเราสบายใจได้ได้รถสภาพเหมือนป้ายแดงกันเลยนะท่านผู้ชม แบบนี้เลย เดี๋ยวมาดูกันต่อที่ด้านในนะครับ ด้านในนะครับ ตกแต่งเป็นแบบ two-tone นะครับ เป็นสีเบจตัดกับสีดำนะครับ มีสีเทาตัดนิดนึงนะทำให้ดูทรงเข้มสปอร์ตเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ หัวเม็ดน็อตฝาประตูเลยนะครับ อ่า แบบนี้เลยอ่ะต่อให้ไม่มีจุด mark นะครับ แต่ดูได้นะครับว่าเขาไม่มีรอยขันนะ จุด mark น่าจะหายไปแล้วตามตามกาลเวลาแต่ดูสีประตูทั้งสองฝั่งนะครับ ไม่ได้เป็นสองสีนะครับ ประตูไม่ได้มีการเก็บสีมาอย่างแน่นอน ไม่มีชนหนักจากด้านข้างอย่างแน่นอนนะ สีประตูเนี่ยจุดเม็ดน็อตหัวน็อตต่างๆเนี่ยไม่มีรอยขันเลย แล้วก็สีก็เท่ากันทั้งประตูกับผนังนะครับ อ่ะเม็ดอาร์คนะ คมคมมนมนชัดๆแบบนี้เลยทุกจุดนะคันนี้ Toyota Vios คันนี้เนี่ยได้เป็นรถบ้านอย่างแน่นอนนะท่านผู้ชมบอกเลยว่า ไม่ต้องเป็นห่วงว่าจะมีคนมานั่งด้วยไหมไม่มีแน่นอนนะครับ ทางนี้เพชรยนต์รับประกันสบายใจได้อ่ะ เดี๋ยวมาดูที่เบาะกันเลยนะท่านผู้ชมเบาะนะครับ ได้เป็นเบาะหนังแล้วแบบนี้บอกเลยว่างานเบาะดีมากๆ ไม่มีแตกลายงาเป็นสีเบจของ วีออสจากโรงงานแบบนี้เลย และก็ไม่ยุบมากนะท่านผู้ชมดูรถสิบปีนะเบาะแบบนี้จริงหรือเปล่าไม่น่าเชื่อนะ บอกเลยว่าเอี่ยมเจ้าของเก่าดูแลรักษาดีมาก ด้านในนะครับ ถ้าจมน้ำมารอยน็อตสนิมขึ้นแน่นอนทุกจุดที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ไม่มีเลยนะครับ บอกเลยว่ารถเอี่ยมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกอใหม่เกียร์ใหม่มาอย่างแน่นอนอ่ะมาดูกันต่อที่ กุญแจได้เป็นกุญแจไขเหมือนเดิมนะรุ่นนี้แต่เป็นกุญแจรีโมทแล้วกระจกพับไฟฟ้าตรงนี้เลย บอกเลยว่าสภาพคอนโซลโดยรวมเนี่ยท่านผู้ชมเยี่ยมเอี่ยมกิ๊กๆกันหมดทุกจุด แบบนี้เลยนะมาแอบแวะดู เบาะหลังนะท่านผู้ชมเอี่ยมมากนะเบาะหลังก็เอี่ยม บอกเลยเอี่ยมทุกจุดคันนี้ ไม่มีอะไรตรงไหนที่ไม่น่าซื้อนะท่านผู้ชมบอกเลยว่าน่าซื้อมากคันนี้จริงๆอ่าที่สำคัญนะได้พวงมาลัย multifunction นะในยุคเมื่อก่อนสิบปีเนี่ยท่านผู้ชมแบบนี้ถือว่า ทันสมัยแล้วนะครับสำหรับยิ่งเป็น Toyota Vios ที่เขาว่ากันว่าเป็นรถโบราณนะเหมาะกับคนแก่เนี่ย ได้ multifunction แบบเนี้ยสวยๆแล้ว บอกเลยว่า multifunction ตรงเนี้ยเดี๋ยวผมติดจอให้เพิ่มมันบังคับได้นะท่านผู้ชมติดจอใส่กล้องถอยหลังเนี่ยได้เลยเป็นจอ Android พร้อมบลูทูธได้เสียบสายได้ Apple CarPlay ได้แบบนี้เลยตรงเนี้ยเราเปลี่ยนให้ถ้าไม่พอใจตรงนี้นะเดี๋ยวผมจัดให้มาจากคลิปผมต้องโทรมาหาผมเท่านั้นนะ อ่ะแล้วก็มาดูที่ แอร์ นะครับเป็น แอร์ ดิจิตอลแล้วปุ่มกดมีออโต้แบบนี้สวยๆสภาพคอนโซลเก็บของด้านหน้าเนี่ยเอี่ยมๆเกียร์ ซี วี ที เจ็ดระดับแบบนี้เป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับตรงนี้ไม่ใช่ชุบโครเมียมถ้าให้หล่อขึ้นก็ต้องไปเปลี่ยนกรอบชุบโครเมียมให้เขานะบอกเลยว่าหล่อๆเอี่ยมๆกันแน่นอน อ่าหน้าเล่มหน้าบุ๊กมีนะคันนี้ไม่ต้องห่วงชัวร์ๆนะท่านผู้ชมให้ดูเพดานผนังนะเอี่ยมๆเลยทั้งคันคันนี้พร้อม จำหน่ายนะท่านผู้ชมพร้อมขายแน่นอนอยากให้ท่านผู้ชมรีบโทรเข้ามาซื้อเพราะเราก็อยากขายนะรถสวยๆแบบนี้เดี๋ยวมีท่านอื่นมาซื้อไปผมก็ ไม่พอใจนะไม่ใช่ลูกค้าผมผมอยากดูแลลูกค้านะผมพูดตรงๆผมว่าจริงใจให้บริการแน่นอนท่านผู้ชมไม่ต้องเป็นห่วงเพชรยนต์นี่ยิ่งการันตีเรื่องรถไม่มีกับสีกอใหม่ย้อมแมวอย่างแน่นอนมาดูกันที่ห้องเครื่องเลยนะท่านผู้ชมนี่ขนาดสตาร์ทแล้วนะห้องเครื่องเสียงเดินนิ่งๆนิ่มๆเลยไม่ร้อนด้วยแล้วก็ไม่มีเสียงสายพานแบบหนูวิ่งกันเลยนะรับประกันว่ารถดีรถเดิมออกไปมีปัญหายิ่งเป็น วีออสแล้วยิ่งรับประกันเรื่องช่วงล่างสมรรถนะที่ดีไม่มีซ่อมจุกจิกยิ่งสบายใจได้ใหญ่เลยนะครับเม็ดน็อตด้านซ้ายจุดอาร์คต่างๆมอกอยู่ครบนะครับดูได้เลย เนี่ยดูคานข้างในนะครับได้เลยว่าเอี่ยมๆอยู่นะท่านผู้ชมดูได้อ่ะเม็ดน็อตเนี่ยเอี่ยมๆเลย เอี่ยมจริงด้านในแบบนี้เลย เอี่ยมมากห้องเครื่องแห้งๆเอี่ยมจริงจุด mark เนี่ยยังอยู่นะท่านผู้ชมไม่ได้หายไปทั้งหมดนะจุด mark ของเขายังอยู่สภาพห้องเครื่องด้านในเนี่ยจุด mark ยังอยู่ชัดๆอยู่ตรงไหนที่มันจะไม่โดนน้ำแล้วมันละเอียดอยู่อ่าฝั่งนี้ดูนะครับไม่มีขัด ไม่ได้ขัดนะครับตรงนี้ไม่ได้ขัดแน่นอน แบบนี้นะครับเป็นรอยเก่าสนิมขึ้นแล้วแบบนี้ฝากระโปรงก็ให้ดูตาปั๊มกันนะครับว่า ยังอยู่นะ อ่าตรงนี้เลยท่านผู้ชม แบบนี้เลยแบบบอกเลยว่า วีออสคันนี้เดิมทั้งคันแน่นอนสภาพห้องเครื่องก็นิ่งๆแบบนี้นะ ยิ่งไม่ต้องตัดสินใจเยอะบอกเลยว่า ช้าอดจบแน่นอนครับมีท่านอื่นจับจองแน่นอนคันนี้ผมบอกเลยรถสวยสภาพดี และก็ที่สำคัญเป็นตัวท็อปพร้อมออกพร้อมใช้งานเลยไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วสภาพสมรรถนะพร้อมแบบหล่อๆกันเลยทีเดียวนะวันนี้ขอฝากเจ้า วีออส ตัวนี้ไว้หนึ่งคันนะครับเป็นโฉม minor change นะครับราคาเบาๆ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทบอกเลยว่าราคานี้ถูกแล้วนะผ่อนเพียงเดือนละ หกพัน บาทเองท่านผู้ชมอยากได้คันนี้ไว้ใช้งานเนี่ยก็โทรมาหาผมได้เลยผมพร้อมเปลี่ยน กล้องเปลี่ยนจอให้เลยนะคันนี้โทรหาผมเซลล์ธนะครับวันนี้นะครับขอฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์คลิปผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการถ่าย ขายรถคันต่อไปนะผมจะได้มีแรงมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูอีกเรื่อยๆนะครับรถสวยๆสภาพดีแบบนี้ฝากไปด้วยนะครับหนึ่งคันครับสวัสดีครับ